เราไม่ได้ห่วงไส้เลยนะเห็นไหมเวลาเราปั้นอ่ะกัดออกมาเนี่ยไส้มันจะเต็มทุกลูกเลยนะไม่ได้ประหยัดไส้อ่ะพันห้าร้อยลูกถึงสองพันลูกเลยนะวันหนึ่งมันจะกรอบแล้วก็นุ่มเนาะมันจะไม่แข็งอ่ะลูกค้ากินก็บอกว่าที่อื่นไม่เหมือนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออพี่เป็นคนเพชรบูรณ์ค่ะแต่ว่าเจ้าของร้านเขาจะเป็นคนเชียงใหม่พูดกำเมืองไม่เป็น
อ่าปีสามสองครับผมสามสิบกว่าปีแล้ว เราอยู่ฟุตบาทนะครับผมอยู่ข้างถนนนั่นไปเอาสูตรที่มวกเหล็กมา
เขาจะมีแบบคำขวัญของเขาเนาะ
เนื้อนุ่มนมดี
เนื้อนุ่มนมดีกะหรี่ดังอะไรอย่างเงี้ย
กะเลยดังของมวกเหล็กอยู่แล้ว
แล้วก็เราก็เห็นเขาขายดีอ่ะเราก็เลยเอามาลองเปิดขายที่นี่แล้วก็เขาก็เหมือนปรับปรุงสูตรขึ้นมาอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ากินแล้วก็ขายดีขึ้นดีขึ้นเนาะ วันหนึ่งปั้นกะหรี่ก็พันกว่าตัว
มันจะเป็นไส้เค็มไก่แล้วก็หวานถั่วหวานเผือกครับมีสามไส้ตั้งดั้งเดิมนะ
มันเป็นสูตรโบราณเลยอะค่ะสูตรเดิมๆแรกๆเลย
สูตรของมวกเหล็กเดิมๆครับ
ลูกค้ากินแล้วเขาติดใจเนาะเขาก็บอกว่าอร่อยอะไรเงี้ย
อืมลูกค้าเขารู้กันทั่วประเทศนะครับผม
แล้วไส้ไก่เนี่ยเป็นไส้ที่ขายดีที่สุดเนาะคนก็ชอบกินจะเป็นถั่วเป็นเผือกอะไรเงี้ยก็จะรองลงมาแต่ก็จะขายดีทุกไส้เนาะแต่ว่าไส้ไก่เนี่ยจะขายดีสุด มันจะกรอบแล้วก็นุ่มเนาะมันจะไม่แข็งอ่ะลูกค้ากินเขาบอกว่าที่อื่นไม่เหมือนที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จุดเด่น เออเขาก็ว่านะบอกว่าไส้มันมันมันเยอะมันอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราไม่ได้ห่วงไส้เลยนะเห็นไหมเวลาเราปั้นอ่ะกัดออกมาเนี่ยไส้มันจะเต็มทุกลูกเลยนะไม่ได้ประหยัดไส้อ่ะทำสดใหม่ทุกวันเลยค่ะคือถ้าช่วงขายดีที่สุดเนาะเราก็จะขายได้
ครับ
พันห้าร้อยลูกถึงสองพันลูกเลยนะวันหนึ่ง
อืมไว้
เอ่อเก็บข้างนอกได้ประมาณสามวัน
สาม ใส่ตู้เย็นได้เมินครับตู้เย็นได้นานเลย
ถ้าใส่ตู้เย็นเนี่ยจะได้
เป็นเดือนก็ได้
อืม
เราไม่ไม่ได้ใส่กันบูดไม่มีแต่ไว้ข้างนอกได้สามวัน แต้มสีไว้ครับแต้มสี เผือก
สีเขียวนี่เราจะเป็นเผือก
เผือก
ถ้าแต้มสีแดงจะเป็นถั่ว ไก่นี่เราจะไม่แต้มสีไส้เค็มจะขายดี คือเราจะปั้นเยอะเยอะหน่อยเออใช่ค่ะเดลิเวอรี่ไม่มีเราจะมีหน้าร้านอย่างเดียวเพราะว่า
อืมก็ ก็ก็ลูกค้าไปขายนู่น
เราจะทำไม่ทัน ถ้าลูกค้าจะมาซื้อร้านกะหรี่ปั๊บมวกเหล็กเรานะคะเชิญมาได้เลยนะคะเลยก๋วยเตี๋ยวมานีมาจะมีเซเว่นประตูสวนดอกเราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาร้านกะหรี่ปั๊บเราจะอยู่
ร้อยร้อยหลังวัดพระสิงห์
เข้ามาเลยอ่ะ เราเปิดทุกวันเอ่อตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มของเราจะทำสดใหม่ทุกวันเลย
<laughs> ไปพูดไม่ค่อยเป็น